สวัสดีครับผม ผมช่างโดมนะครับจากเพจ ร้านโชควารีบาดาลครับมีทั้งเพจและ Facebook นะครับ เอ่อแล้วก็ YouTube นะครับสามารถกดติดตามเพื่อรับฟัง เกี่ยวกับความรู้เนื้อหาเกี่ยวกับการเจาะบ่อบาดาลนะครับ อ่าวันนี้เรามาลงพื้นที่ที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดมุกดาหาร ทำการเจาะบาดาลขนาด หก นิ้วนะครับ แบบนี้นะครับเนี่ยเป็นขนาด หก นิ้ว ซึ่ง เอ่อลูกค้าต้องการเจาะเพื่อใช้ในครัวเรือนนะครับ แล้วก็จะมีการเกษตรผสมผสานกันไปนะครับ อ่า เนื่องจากว่าลูกค้าแจ้งว่า พื้นที่แถวนี้นะครับ มีปัญหาเรื่องน้ำ น้ำขัดสนมากได้ซื้อน้ำถังมาอาบนะครับ น้ำถังละสิบบาทสิบห้าบาท น้ำจะเอาให้วัวกินก็จะไม่มีนะครับ ก็เลย ได้ทำการว่าจ้างเรามาเจาะ ผลปรากฏว่าตอนนี้กำลังจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ตาน้ำอยู่ที่ห้าสิบเมตรนะครับ บ่อนี้น้ำค่อนข้างอยู่ลึกนะครับ เป็นพื้นที่พื้นที่ลุ่มนะครับ แต่น้ำค่อนข้างอยู่ลึกพอสมควร ทีนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เวลาเจาะบ่อบาดาลนะครับ เวลาท่านเจาะไปแล้วเนี่ยให้ท่านถามช่างนะครับว่า น้ำที่ท่านเจาะได้เนี่ยมันอยู่ความลึกอยู่กี่เมตร ปกติแล้วเวลาที่เราเจาะได้น้ำอย่างสมมติว่าตัวนี้เราเจาะได้น้ำที่ห้าสิบเมตรนะครับ แล้วก็จะให้ ผมก็จะให้ช่างเนี่ยทำการเจาะเผื่อลงไปประมาณสิบเมตร เพื่อที่จะเผื่อให้ลูกค้าหย่อน submerse นะครับ อ่าอย่างปั๊มบาดาลเนี่ย เวลาเราหย่อนลงไปในบ่อบาดาลเนี่ยควรจะหย่อนให้ตรงกับรูน้ำหรือเลยรูน้ำไปนะครับ มันถึงจะใช้ได้แบบไม่มีปัญหา บางท่าน อ่าก็เคยบ่นบ้างนะครับ เวลาเจาะบ่อบาดาลไปหย่อนปั๊มไปไม่ถึงตาน้ำแล้วน้ำมันก็หมด อ่าแต่เราไปเช็คดูเราเป่าดูน้ำมันก็ไม่หมดอะไรประมาณนี้มันทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ได้ ก็ฝากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่จะทำการเจาะบาดาลนะครับ เวลาท่านหย่อนปั๊มลงไป ให้ถามช่างเลยครับว่าน้ำมันอยู่ประมาณกี่เมตร ตาน้ำที่เจาะได้เนี่ยมันอยู่ประมาณกี่เมตร ซึ่งช่างส่วนใหญ่เขาจะรู้นะครับ แทบจะทุกคนเลยแทบจะรู้อย่างผมเนี่ยผมก็จะดูแล้วก็จะถามคนงานตลอดว่าน้ำบาดาลตาเนี่ยมันอยู่กี่เมตร ก็จะแนะนำลูกค้าหย่อนปั๊มไป ตามความลึกที่น้ำอยู่ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา แล้วลูกค้าใช้น้ำได้อย่างสบายใจนะครับ ยังไงก็สามารถโทรมาปรึกษาผมได้นะครับ อ่าถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับบ่อบาดาลอื่นๆนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ในหน้าจอครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สาม เก้า หก หก ศูนย์ โชควารีบาดาล สวัสดีครับผม